ทางโรงพยาบาลลาดพร้าวได้นำเอานวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น หุ่นยนต์ HAL Hybrid Assistive Limb หุ่นยนต์บำบัดแบบผสมผสาน มาใช้บำบัดฟื้นฟู สามารถจับสัญญาณทางประสาทที่เหลือเพียงเล็กน้อย จากการบาดเจ็บหรือจากรอยโรคทางระบบประสาทต่างๆ นั้นนำมาขยายและส่งต่อไปยังกล้ามเนื้อปลายทาง เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องเหมาะสม เกิดเป็นวงจรในการเรียนรู้ฟื้นฟูบำบัดผู้ป่วยได้ สวัสดีครับ หมอนายแพทย์จรัญพร โสติพันธ์ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู ประจำโรงพยาบาลลาดพร้าว วันนี้หมอก็จะมาขอชวนคุยเรื่องปัญหาการฝึกเดิน ในผู้ป่วยที่มีรอยโรคทางระบบประสาท จากการศึกษาวิจัยเราพบว่าผู้ป่วยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รอดชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมอง จะยังไม่สามารถเดินได้เองโดยไม่มีคนช่วยพยุง ในกลุ่มที่สามารถเดินได้เองแล้วก็อาจจะยังต้องใช้เครื่องช่วยเดิน หรือมีปัญหาเรื่องการเดินในท่าทางที่ไม่เหมาะสมนำไปสู่ความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหกล้มได้ รวมถึงภาวะแทรกซ้อนต่างๆในระยะยาว เช่น ข้อเสื่อม ข้ออักเสบ เส้นเอ็นอักเสบ บาดเจ็บต่างๆ เราพบว่าการฝึกผู้ป่วยกลุ่มนี้จำเป็นจะต้องใช้หลักการ Motor Relearning ซึ่งเป็นหลักการที่ได้รับการวิจัยมาแล้วว่าได้ผลชัดเจนและอยู่ยาวนานที่สุด ซึ่งเป็นการฝึกระบบประสาทสั่งการให้เรียนรู้กลับมาทำงานได้ใกล้เคียงกับปกติให้มากที่สุด โดยมีเงื่อนไขสำคัญก็คือ จะต้องเริ่มฝึกให้เร็ว เป็นการฝึกที่จำเพาะ มีการทำซ้ำๆในปริมาณที่เพียงพอ มีความยากที่เหมาะสมและสามารถปรับความยากมากขึ้นเรื่อยๆได้ มีการตอบกลับว่าการฝึกนั้นเนี่ยถูกต้องหรือยังหรือว่าจะต้องแก้ไขตรงไหน ด้วยการเล็งเห็นปัญหานี้ทางโรงพยาบาลลาดพร้าว จึงได้นำเอานวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น หุ่นยนต์ HAL Hybrid Assistive Limb หุ่นยนต์บำบัดแบบผสมผสาน มาใช้บำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยกลุ่มนี้ โดยหุ่นยนต์นี้มีความพิเศษก็คือสามารถจับสัญญาณทางประสาทที่เหลือเพียงเล็กน้อย จากการบาดเจ็บหรือจากรอยโรคทางระบบประสาทต่างๆ นั้นนำมาขยายและส่งต่อไปยังกล้ามเนื้อปลายทางได้ ขั้นตอนในการทำงานของหุ่นยนต์ HAL มีอยู่ ห้า ขั้นตอน ได้แก่ Think Sense Read Move และ Feedback อธิบายง่ายๆ ก็คือเมื่อผู้ป่วยสั่งการจากสมองลงมาผ่านไขสันหลัง ไปยังเส้นประสาทและกล้ามเนื้อปลายทาง เซ็นเซอร์หรือตัวรับของหุ่นยนต์ HAL นี้จะจับสัญญาณนั้นและขยายส่งต่อ เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องเหมาะสม เกิดเป็นวงจรในการเรียนรู้ฟื้นฟูบำบัดผู้ป่วยได้ นอกเหนือไปจากกลุ่มผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแล้ว หุ่นยนต์ HAL ยังสามารถใช้บำบัดฟื้นฟูในกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มอื่นได้ เช่น ผู้ป่วยที่มีภาวะบาดเจ็บไขสันหลัง อ่อนแรงครึ่งซีกล่าง ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดข้อเข่า ข้อสะโพก ข้อกระดูกสันหลัง หรือผู้ป่วยที่มีโรคพาร์กินสัน ผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดการหกล้มได้ง่ายขึ้น ขอบคุณครับ